โอเคต้นไหนครับ
ครับ สวัสดีครับ
ชื่อ
ชื่อเก็บตกชัยภูมิ
ครับผมค่ายเอ้ยชื่อนักมวย
ชื่อมวย เก็บตกสทเชษฐ์วันเผาครับ
ครับเก็บตกสทเชฟบางเผานะวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่ครับ
101 ปอนด์ครับ
101 ปอนด์เป็นไงมาชั่งครั้งแรก
ผ่านครับ
คุมมากี่โลครับน้ำหนักนี้101 ปอนด์
คุมมา48ครับ
ครับผมลดมากี่โล
ลดมา45ครับ
2-3 โลนะ
ครับ
ซ้อมอยู่ไหนครับ
ซ้อมอยู่ค่ายศิษย์ครูซ่าครับ
ครับที่จังหวัด
ชัยภูมิครับ
ผู้บังผู้ซ้อมมีเยอะไหม
ก็มีรุ่นพี่ครับ
ครับเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
4-5 วันครับ
ครับผมแล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใคร <laughs> พรุ่งนี้ต้องเจอใคร
ต้องเจอกับ ใคร
ฮะ
จำไม่รู้ครับ
พรุ่งนี้ต้องเจอกับไอ้เจ้าหนุมาน
ยังไม่รู้ ครับ
เคยเจอไหม
ยังไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอเคยดูเทปดูฟอร์มเขามายัง
ครับ ได้ดูอยู่ครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็แบบฝีมือครับฟันศอกครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ครับก็เตรียมตัวครับ
นะก็ฝีมือเอา
ครับ
นะเราอายุอะไรแล้วครับ
22ครับ
เท่าไหร่นะ
22ครับ
22นะคนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ไปปล่อยกิโลนะ
ไปปล่อย45
ฮะ
ไปปล่อย48ครับ
48นะพื้นเพเราเป็นมวยอะไร
เป็นมวยสไตล์บูครับ
บูนะซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูง100
60ครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
ประมาณ30ไปครับ
ครับผมเอาฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อย
ครับฝากพี่น้องช่วยเชียร์นะครับทางชัยภูมิครับ
ครับสรุปเก็บตัวกี่วันนะทั้งหมดนี้
เก็บตัวครับ
ถึงเดือนไหม
ประมาณ 2 อาทิตย์ครับ
<laughs> โอเคไม่เป็นไรครับขอบคุณครับตัวหน่อย
เอาพี่ครับ
สวัสดีครับผมหนุมาน สข.นิดคลองสามวาครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่เรา
ชั่ง101 ปอนด์ครับพี่
เป็นไงมาชั่งครั้งแรก
มาขาดอยู่ประมาณ 8.8 ครับ
นิดหน่อยนะ
ครับ
เราซ้อมอยู่ไหนครับ
ซ้อมอยู่พรฉิมพีครับพี่
ชลบุรีนะว่าซ้อมมีใครช่วยบ้างไฟนี้
ใช่ครับ มีซุปเปอร์แบงค์ สายนาที เพชรสายฟ้า
แล้วก็หลายไทย
ได้หลายไทยครับใช่ครับ
วันนี้ชกกันช่วยเจอชกพร้อมกันพรุ่งนี้เก็บตัวมากี่วันก่อนหน้านี้
ใช่ครับพี่ เก็บมา3 อาทิตย์ครับพี่
ครับพรุ่งนี้ต้องเจอใครนะ
เก็บตกครับ
ก็หรือว่าบิ๊กนายชัยภูมิเคยเจอไหม
ใช่ ไม่เคยเลยครับพี่แต่ว่าเคยเห็นผ่านๆอยู่ครับ
ได้เคยเห็นไหม เป็นไงพอรู้ไหมเขาชกยังไงสไตล์ยังไง
ผ่าน พอก็พอทราบอยู่ครับก็พอดูมาบ้างครับพี่
วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
รอดูบนเวทีดีกว่าครับพี่ตรงนี้มันก็พูดอะไรมากไม่ได้
เนาะล่าสุดชกไว้ที่ไหน
ที่นี่เลยครับพี่
เป็นไงวันนั้นโชว์ไว้
ชนะน็อกครับพี่
น็อกยังไงวันนั้น
เหมือนว่า จะฟันศอกเข้าไปที่หน้าเขามั้งครับพี่
แล้วเขาก็ไปเลย
ใช่แล้วเขาก็ไปเลยครับใช่ครับ
ยกแรกเลย ยังไม่ทันเหนื่อยเลย
<chuckles> ครับพี่
ก็เลยได้ชกต่อเนื่องเลย
ใช่ครับพี่ให้ชกของ
ความมั่นใจตอนนี้
เต็มร้อยเลยครับพี่ผมมา
เต็มร้อยเลยนะ
100% เลยครับพี่
มา 100% เลยนะ
ใช่ครับฟิตซ้อมอย่างดีพี่
ถ้าจากนอกจากไฟที่แล้วก่อนหน้านี้ที่ได้ชกที่ไหนบ้างไหม
ไม่ได้ชกเลยครับพี่
ก็คือหายไป
ไม่ได้หายไปเลยพี่ไม่ได้ชกชกแต่แถวบ้านตัวเองครับพี่
ก็เกือบครึ่งปีเลยเอา
ชกแต่พวก
นี่ก็
ภูทรแม็กมวยไทยรายงานวันนี้พี่
ก็เพิ่งกลับมาไฟต์ที่สองเนาะ
ใช่ครับพี่กลับมาไฟต์ที่สองตอนนี้18ครับพี่
อายุเท่าไหร่ละ คนจังหวัด
พัทยาเลยครับชลบุรีเลยครับ
ไปปล่อยกิโลนะ
ไปปล่อยประมาณ48 47ครับ
ครับพื้นเพเราเป็นมวยอะไร
เป็นมวยเข่าฝีมือครับ
ถ้าซ้ายหรือขวา
ครับ ได้หมดเลยครับพี่
สูงร้อย
สูง165 พี่
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
มันน่าจะ80ครั้งได้อยู่ครับพี่
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
กันครับ
ครับ